ตั้งแต่เข้าวงการระบายสีก็ทำให้ได้รู้ว่าระบายสีเนี่ยมันสามารถลบได้นะคะสำหรับผลงานชิ้นนี้อยากจะบอกว่าแก้ไขเยอะมาก เหนื่อยโฮก ใช้เวลานานมาก แต่ก็ชื่นใจที่สุดในที่สุดก็สำเร็จนะคะสำเร็จนิดเดียวในสายตาของบางคน แต่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับแมวฟ้าในวันนี้ แล้วก็ทำให้แมวฟ้าได้เรียนรู้ว่าบางอย่างอ่ะเราต้องเชื่อใจตัวเอง แล้วก็ปล่อยใจทำงาน บางอย่างมันต้องเริ่มลงมือทำก่อน มันถึงจะรู้ มันถึงจะเห็นว่าอะไรยังไง ถ้าเรายังไม่ลงมือทำอ่ะ เราก็รู้สึกมืดแปดด้านไปยังไงต่อ ทั้งที่มันก็แค่นี้แหละ ก็เป็นสิ่งที่แมวฟ้าได้เรียนรู้และอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆจ้า ขอให้มีความสุขนะคะทุกๆคน